โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอ่า Bath Toys นะ อ่างตกปลาท้องทะเล อืม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับ มันมีราคาแปะไว้อยู่ด้วยนะ ชุดนี้มาเป็นอ่างนะ ที่ว่าสามารถใส่น้ำได้นะ อ่า มีมาให้ทั้งหมดสองสีนะครับ มีสีฟ้ากับสีชมพูนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบสดสดใสด้วยนะ แต่ว่ากล้องผมถ่ายออกมามันสีซีดยังไงไม่รู้อ่ะ อ่า เดี๋ยวขอแกะสักนิดนึง อือหือ อ่ะ เดี๋ยว อืม อ่า เดี๋ยว แกะยาก เอ้า ยังติดอีก ไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ยังติดอีก อืม อ่า ได้แล้ว อืม เป็นอ่างอาบน้ำเด็กนะ ที่ว่า อ่า เป็นของเล่นให้ อ่า คือน้องๆ คือหนูๆจำลอง อ่า คืออาบน้ำเด็กทารกนะครับ เป็นตุ๊กตานะ แต่ชุดนี้มาเป็นแบบตกปลาด้วยอ่ะ คือด้ามจับนี่ก็จะเป็นโฟมนะครับ คือเวลามือเปียกก็ อ่า ไม่ลื่นนะ อ่ะ แกะยังไงเนี่ย โอ้ มันติดอย่างนี้ โอ้ย พันซะอย่างดีเลย อืม ได้แล้ว คันเบ็ดก็ยื่นได้นะครับ ยื่นได้นะ อ่ะ ตรงนี้หลุดนิดนึง อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ครับ ยื่นได้ พับเก็บได้นะ พับเก็บได้ อุ้ย หลุดออกมาหมดเลย อืม อ่ะ เดี๋ยว อืม หลุดออกมาหมดเลย โอ้ ชุดนี้บอบบางนะ ดึงแรงไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อ่ะ ได้แล้ว ดึงแรงไม่ได้นะครับ ต้องดึงค่อยๆนะ ชุดนี้บอบบางดีเหลือเกิน หมุนได้ไหมเนี่ย โอ้ ด้ามจับไปไหน โอ้ นี่ไงด้ามจับอยู่นี่ โอ้ เราต้องเอามาต่อด้วยครับ อืม นี่ไง ด้ามจับได้ อ่า หมุนได้นะ ชุดนี้ ไหนมาดู อ่า สัตว์ทะเลที่เอาไปตกสิ มีปลานะ มีปลาทะเล ปลาดาว โอ้ เป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่ไง มีน็อตด้วย อันนี้ก็ปลากระเบนนะ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ยางนะ คือมันต้องเอาไว้ลอยน้ำ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะ เป็นปลาหมึกออโตปัส มีเต่าทะเลด้วย อืม มีเต่าทะเล อันปลานี้ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นปลาการ์ตูนหรือเปล่า ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไว้ต่อตรงไหน โอ้ นี่ไง ต่อตรงนี้ อืม อ่า ครบแล้ว ก็มี อ่า ช้อนตักปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาให้เด็กๆเล่นกันดูบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ครับก็ได้อย่างที่ให้ชมกันไปแล้วนะชุดนี้ก็เหมาะให้น้องๆนะเด็กๆเราเอาไปเล่นกันได้นะครับอ่าหมุนสับได้นะแต่ติอย่างเดียวก็ตรงนี้แหละนะ ตรงนี้อ่ารู้สึกบอบบางมากเลยมีช้อนตกปลาให้ด้วยแล้วก็มีสัตว์ให้ตกหลายตัวด้วยนะ แต่รู้สึกอ่างเล็กไปสักนิดนึงแต่ก็สมกับราคาดีอยู่อ่าถ้าเห็นแพ็กเกจอ่าอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะ ก็น่าจะเป็น ของประเทศไทยเราผลิตเองนี่แหละนะ อ่ะคลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ